สวัสดีค่ะ มาดามสื่อคนสวยเสด็จเสร็จย่านน้ำวันนี้มาพร้อมกับความแซ่บของแม่ไม้กระดังงาหลนไฟ บุ๋ม ปนัดดา ที่นอกจากจะชอบแหวกกระโปรงให้หนุ่มๆใจอ่อนระทวยแล้ว ล่าสุดแม่นางเซ็กซี่ซูซ่าก็ยังไม่ยอมหยุด แต่ย้ายจุดไปแหวกที่อกอึมๆจนนางงามรุ่นหลังถูกแย่งซีนตายค่ะพรมแดงกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ
นางงามแย่งซีนขอบคุณค่ะ ก็แย่งทุกเวทีอยู่
แย่งทุกเวที
แย่งทุกเวทีอยู่แล้ว ก็เขาเรียกว่าตัวแม่
ตัวแม่
บรรดาน้องๆทุกคนก็ไหว้กันหมดแล้วค่ะ
สวยมั่นเกินร้อยอย่างเงี้ย มาดามขอมอบตำแหน่งนางงามตัวแม่ให้ไปเลยแค่